โอ้โห ตลาดหุ้นสหรัฐคืนเดียวเนี่ย บอกเลยครับว่าเหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกา เพราะว่าการตัดสินใจคงดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย ดันมาปะทะเข้าอย่างจัง กับผลประกอบการของเหล่า Big Tech ที่มีทั้งดีใจหาย และก็น่าผิดหวังแบบสุดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกคนพร้อมก่อนตลาดจะเปิด ขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปข่าวแบบเข้มข้นใน Sep Khao Kon Trade Hoon America ครับ คือต้องบอกว่าคืนที่ผ่านมานี่มีครบทุกรสชาติจริง ๆ ครับ ตลาดนี้ถูกดึงไปดึงมาระหว่างความกังวลจากท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐ ที่ยังไงยังไงก็ยังยืนกรานเรื่องดอกเบี้ยสูง กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ที่มีทั้งพระเอกขี่ม้าขาว แล้วก็มีผู้ร้ายที่ถูกเทขายแบบไม่ใยดี เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูไส้ในกันให้ชัดๆเลยครับว่า ในความโกลาหลแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าใครรุ่งใครร่วงเนี่ย เราต้องถอยออกมาดูภาพใหญ่กันก่อน ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบรรยากาศโดยรวมของตลาดตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง และปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคอะไร ที่มันกำลังกดดันความเชื่อมั่นของนักลงทุนอยู่ตอนนี้ ประเด็นหลักๆ เลยนะคะที่ทำให้ตลาดกังวลหนักเนี่ยมาจาก สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ หนึ่ง. คือการที่เฟดประกาศคงอัตราดอกเบี้ย และที่สำคัญกว่านั้นคือ ไม่มีการส่งสัญญาณใด ๆ เลยว่าจะรีบลดดอกเบี้ยในเร็ว ๆ นี้ นั่นก็ทำให้นโยบาย higher for longer หรือดอกเบี้ยสูงยาวนานเนี่ยมันยังคงอยู่ต่อไป ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงกับหุ้นกลุ่มเติบโต เพราะว่าต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะไปกัดกินการเติบโตและกำไรของบริษัทพวกนี้ครับ และ สอง. เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยครับ ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดดันออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้อีก ผลลัพธ์ก็คือภาพที่เห็นนี่แหละครับ ดัชนีฟิวเจอร์สแดงเถือกยกแผง เป็นสัญญาณลบที่ชัดเจนมากๆก่อนตลาดเปิด เอาละครับ มาถึงช่วงที่ผมว่ามันที่สุดแล้ว ดุเดือดและเร้าใจที่สุดของคืนที่ผ่านมา เราจะไปส่องดูในสนามรบของตลาดหุ้นกันครับ ว่าท่ามกลางความผันผวนแบบนี้ มีใครคือผู้ชนะที่เฉิดฉาย และใครคือผู้แพ้ที่บาดเจ็บหนัก ไปดูกันเลย โอ้โห ดูที่อันดับหนึ่งสิครับ Serina Therapeutics หรือ S E R พุ่งทะยานไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะเห็นตัวเลขแบบนี้ เหตุผลก็คือการที่ F D A อนุมัติยาตัวใหม่สำหรับรักษาโรคพาร์กินสัน ถือเป็นข่าวใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตบริษัทได้เลยทีเดียว ส่วนในกลุ่มยักษ์ใหญ่นี่ต้องบอกเลยว่าพระเอกของงานนี้คือ Meta ครับ ผลประกอบการสวยหรูเกินคาด จนหุ้นพุ่งไปกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันแน่นอน นอกจากนี้ยังมี I B M แล้วก็ Texas Instruments ที่โชว์ฟอร์มแกร่งไม่แพ้กันเลยครับ และนี่คือภาพที่อยู่คนละขั้วเลยครับ หุ้นกลุ่มประกันสุขภาพนี่โดนถล่มขายอย่างหนักหน่วงเลย นำโดย U N H Humana แล้วก็ C V S ร่วงกันไป สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากข่าวร้ายเรื่องอัตราการจ่ายเงินของโครงการ Medicare ที่ออกมาต่ำกว่าคาด แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในฝั่งขาลงคือ Microsoft ครับ คือแม้ว่าตัวเลขกำไรจะออกมาดีนะ แต่ตลาดกลับ panic เรื่องค่าใช้จ่ายด้าน A I ที่พุ่งสูงขึ้น แล้วก็การเติบโตของธุรกิจ Cloud Azure ที่มันชะลอตัวลงเล็กน้อย คือนักลงทุนอาจจะมองว่า เฮ้ย ทุ่มเงินมหาศาลไปกับ A I ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่เห็นผลตอบแทนที่ชัดเจนในระยะสั้นนี่นา เลยเทขายเพื่อลดความเสี่ยงกันไว้ก่อนดีกว่า เอาละครับ พักจากเรื่องผู้แพ้ เรามาดูผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกันบ้างดีกว่า มาเจาะลึกพระเอกของรอบนี้ อย่าง Meta ที่เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริงของฤดูการประกาศผลประกอบการครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ดูตัวเลขนี้ให้เต็มตาสิครับ บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตของรายได้ในไตรมาส สี่ ของ Meta เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก แล้วก็เป็นการเติบโตที่สวนกระแสความกังวลทุกอย่างในตลาดได้อย่างน่าทึ่งและทรงพลังมากๆเลยครับ แล้วอะไรล่ะ คือเวทมนต์เบื้องหลังความสำเร็จขนาดนี้คำตอบมีคำเดียวเลยครับ A I ใช่แล้วครับ การลงทุนอย่างหนักใน A I Recommendation Engine ซึ่งก็คือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่คอยเรียนรู้ว่าเราสนใจอะไร แล้วก็นำเสนอโฆษณาที่ตรงใจเรามากที่สุด มันได้ผลิดอกออกผลเป็นรายได้โฆษณาที่พุ่งกระฉูดเลยครับ แถมยังให้ guidance หรือการคาดการณ์รายได้ในไตรมาสหน้าได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้อีกด้วย แม้ต้องทุ่มงบลงทุนหรือ CapEx ด้าน A I ในปีนี้สูงถึงระดับแสนล้านดอลลาร์ แต่นักลงทุนกลับมองว่านี่คือการจ่ายเงินเพื่อซื้ออนาคตที่คุ้มค่าสุดๆ ไปเลย และคำพูดของคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยก็ตอกย้ำวิสัยทัศน์นี้อย่างชัดเจนเลยครับ เขาบอกว่าเรากำลังเร่งเครื่องเต็มกำลังสู่ Personal Super Intelligence เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตในระยะยาวคำว่า Personal Super Intelligence เนี่ยอาจจะฟังดูยิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้าให้เข้าใจง่ายๆเลยอะมันคือเป้าหมายในการสร้าง A I ส่วนบุคคลที่ฉลาดล้ำ เข้าใจและช่วยเหลือเราได้ในทุกๆ เรื่อง ซึ่งคำประกาศนี้เองครับที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่น และยอมจ่ายแพงเพื่ออนาคตของ Meta ชัยชนะของ Meta เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่บริษัทเดียวนะครับ แต่มันได้จุดชนวนแล้วก็ฉายภาพให้เห็น สงคราม A I ที่กำลังดุเดือดระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาขยายภาพไปดูกันครับ ว่าในสงครามนี้ใครกำลังได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่บ้าง มาดูที่สนามรบแรกกันเลยครับ ธุรกิจโฆษณาดิจิทัล ดูตารางเปรียบเทียบที่เน้นตัวใหญ่ๆ บนสไลด์นี้สิครับ ภาพมันชัดมาก Meta ที่ใช้ A I ขับเคลื่อนโฆษณาโดยตรง โชว์การเติบโตของรายได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และมีอัตรากำไรจากการดำเนินงานสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Alphabet ที่มีทั้ง Search YouTube และ Cloud เนี่ย คาดว่าจะโตได้ราว สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์และมี Margin ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์เห็นได้ชัดเลยครับว่า ในเกมนี้กลยุทธ์ A I ของ Meta กำลังให้ผลตอบแทนที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่สงคราม เอ ไอ ไม่ได้มีแค่โฆษณานะครับ สนามรบที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ สงครามคลาวด์ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของวงการเทคโนโลยีทั้งหมดเลย ในสมรภูมินี้ AWS ของ Amazon ยังคงเป็นเจ้าตลาดที่แข็งแกร่งทำเงินมหาศาล แต่ลองดูที่อัตราการเติบโตสิครับ Google Cloud ซึ่งเป็นผู้ท้าชิง กลับเติบโตได้เร็วกว่ามาก นี่คือภาพของการต่อสู้ที่น่าจับตามองมากครับ ระหว่างยักษ์ใหญ่ที่มั่นคง กับผู้ท้าชิงที่กำลังวิ่งไล่มาอย่างรวดเร็ว เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาอย่างดุเดือดแล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุด นั่นคือการกลั่นทุกอย่างออกมาเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องรู้ ก่อนที่จะลงสนามเทรดในวันนี้กันครับ สรุปให้จำง่ายๆใน สาม ข้อนะครับ ข้อแรก ภาพรวมตลาดยังไม่สดใส เมฆหมอกของความกังวลเรื่องดอกเบี้ยและเงินเฟ้อเนี่ยยังคงปกคลุมอยู่ ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังครับ ข้อ สอง ความแตกต่างของหุ้นแต่ละตัวชัดเจนมาก ยุคที่หุ้นขึ้นลงตามตลาดอย่างเดียวมันจบไปแล้ว ตอนนี้ผลประกอบการคือพระเจ้าที่จะตัดสินชะตากรรมของราคาหุ้น และข้อสุดท้ายที่เป็นหัวใจของเรื่องราวในวันนี้เลยครับ การลงทุนใน เอ ไอ มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่เฉียบขาด ตลาดพร้อมให้รางวัลอย่างงามกับบริษัทที่พิสูจน์ได้ว่าการลงทุนนั้นสร้างรายได้กลับมาได้จริงอย่างเมตา แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมจะลงโทษอย่างหนักกับบริษัทที่ดูเหมือนจะมีแต่ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โดยยังไม่เห็นผลตอบแทนที่จับต้องได้อย่าง Microsoft ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐ ที่เรากลั่นกรองมาให้ เพื่อให้ทุกคนพร้อมรับมือกับทุกความผันผวนครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลเชิงลึกที่เฉียบคมแบบนี้ในทุกๆวัน อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดเลย กด subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sep Khao Kon Trade Hoon America ของเราไว้เลย และสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เสมอ เพื่อให้การตัดสินใจเทรดของทุกคนเฉียบคมยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ครับ